Bad enough life we've earned it. Don't tell the others, but it's all getting old. I mean, how many more times must our stories be told? And being lonely's only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well.
โอ้โอเคนะฮะก็อยู่กับผมอีกแล้วครับ ในรายการเบสคุงเกมเมอร์ทีวีนี่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแอปแอปดูหนังออนไลน์กันนะครับ อืม ก็ มีหลายอย่างนะครับหนังหลายเรื่อง ช้ามากเลย นี่ครับมีหลายเรื่อง เรื่องอะไรกันไม่รู้ ละ เรื่อง ไมฟอร์มอะไรก็ไม่รู้ หลายเรื่อง ทั้ง The Hunt ไอ พี Man อะไร Light Along กับ Zootopia แล้วก็ Red Angel อ๋อ Incident แล้วก็ X-Men Apocalypse ดูนะครับแล้วก็ Resident Evil ครับเป็นแนวซอมบี้ยิง ตรง เราจะมาทดสอบว่าดูได้ไหมครับ มา เช่นผมจะเรื่องนี้แล้วกัน จะลามาก่อน นี่ครับ เรื่อง ทอกระโดดสายฟ้าครับไม่ใช่แล้ว ศึกเทพเจ้าสายฟ้าครับ Ghost of Thunder ไอ้นี่ก็น่าจะเป็นน้องของทอหรือว่าไง หรือว่าผู้สืบทอด ไม่รู้เหมือนกัน สอบมันดูได้ไง นานมากเลย อืม ดัดแปลงจากตัวซูเปอร์ฮีโร่ชื่อดังมาของมาเวล เมื่อโลกิได้หลบหนีออกจากแอสการ์ดด้วยความตั้งใจที่จะทำลายล้างมวลมนุษย์ มี เพียงสภาพ โฆษณาขึ้นมาแล้ว ปรับสามร้อยสิบก็ได้ เพราะว่ามันจะช้ามากถ้า พันแปดพี อะไรเตือนอีกแล้วล่ะ สงสัยคลิปนี้จะยาวตัดคลิปแล้วกัน โอเคครับนี่ครับ หนังก็มาแล้ว หนัง เตอเตอเตอ เตอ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 ไม่ใช่ นี่ครับดูได้ แต่ว่ามันช้าเครื่องผม เครื่องผมมันเล็กครับเลยช้า ผมจะทิ้งลิงก์แอปนี้ไว้ใต้ description แล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้